สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ยังรับชมในช่องทาง YouTube ในช่องของเซียนแหอีสานบ้านไผ่นะครับ
มาหาเหรียญน้ำมาซื้อดอกเนี่ย
วันนี้เรามาบ้านโคกล่ามนะครับ <laughs> ตำบลท่าวัด อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นนะครับ รู้สึกว่าเนื้อน้ำวันนี้ก็จะประมาณ สามสิบ ไร่นะครับ แต่คนไม่เต็ม สนามนะฮะวันนี้อ่า เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ วันนี้ก็มากับเซียนเอ็มเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เอาเฮ้อเข้าไปแล้วเอาว่ะ ไปละแหแรกลงไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าน้ำวันนี้ก็จะเยอะหน่อย แต่คนไม่เต็มนะฮะ รู้สึกว่าจะลง กันหลายที่หลายสนามนะพร้อมๆกันในวันนี้นะครับ แต่ทางทีมงานของเราก็ เลือกที่จะมาสนามนี้กันนะครับอ่าเดี๋ยวอีกสักครู่มารอชมกันครับพี่น้องครับ เอาละครับแหแรกเซียนเอ็มก็
งงับอยู่
อ่าลงไปแล้วหวานลงไปแล้วนะครับ อ่า จะเจอตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าฟังกัน อ่า ได้กิ่งไม้แล้ว เจอตัวไหมเอ่ย
ปลาขาวเหรอต่ำ
กำลังดึงแหเข้ามากำลังห้าวแห บ้านโคกลามเด้อพี่น้อง ตำบลท่าวัด อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น วันนี้ก็ลงหลายบอนหลายหมองหลายสนาม พอดีทางเฮาก็เลยมาฟังพี่ดีกว่าปะนาวาก็เลยได้มากันฮะ มาลุ้นอ่าจึงมาตำดูวะเอ็ม
อืมตำเจ้าบาแรงนะปลาซับตามั้งปลาเขาตะเพียนหน่อยหรือมันส่ง
เอา โอ้ มาเรื่อยๆแล้วนะครับ เอาละเฮ้ย จึกกึย ฮึบ ฮึบ อ่าโอ้ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆเฮ้ย
เห็นผู้ใดนั่งฟุตปลายคนไป
เฮ้ย เฮ้ย มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาละขึ้นมาแล้ว ฮึบฮึบ ฮึบ
เป็นซีรีส์บ่มาหลอดเฮีย
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบขึ้นมาแล้วนะครับ เฮ้ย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 ปลานิลนะฮะโอ้ปลาดุกนะฮะโอ้โห ได้หลายตัวเลยอ่า เอาแล้วนะครับอ่า โอ้โหปลาดุกไซส์สวยนะฮะ โอ้ปลานิลมาหนึ่งตัวนะครับอ่า เอาละครับเส้นไอ้บอกมันสะกิดอยู่นิดๆอ่า จะมีตัวไหม ได้ลุ้นหรือเปล่า อ่านะครับปลานิลนะครับก็ได้กันเกือบทุกคนนะครับ อ่า โอ้โห
อร่อยเนี่ยเลย
คนละห้าไร่สบายๆเลยวันนี้
โอ้ รับตาว่าวันนี้หน่อย
อ่าโยกละโยกละ โยกมาเรื่อยๆ อ่าละครับ อ่า โอ้ได้ปลานิลนะฮะ อ้าวหนึ่งสองสามโอ้โห มันสิไปใช้หลอด อ่า มาลองกันโอ้คุณตาได้ปลานิลไซส์สวยอยู่นะครับ
เอาทับไปนั่งยังอยู่ข้างฟังเฮ็ดเฮ็ดคือจังเก็บบททุนแท้
อ่า
เฮ็ดคือจังเก็บบททุนแท้
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหปลานิลนะฮะโอ้โห
เห็นว่าได้ป่า
โอ้ย ได้มาตัวหนึ่งแล้ว มีอีกไหมเอ่ย ไม่มีนะครับโอ้โหก็ถือว่าโชคดีอยู่นะครับได้มาตัวหนึ่งโอ้ไซส์สวยนะครับปลานิลนะฮะโอ้โห
เดี๋ยวมันหลอดแห
อ่า
ตัวนี้
อ่า ยาวไปยาวไป ปลานิลนะครับไซส์สวยอยู่ เอามาดูผืนนี้โอ้โหเข้านะครับปลานิลนะฮะโอ้โหไซส์สวยนะครับ
รุ่นเดียวกันนี่ละ ยันซับหลอดเบิด
อ่า ได้ปลานิลมาด้วยน่าจะสองตัวนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหปลานิลมาตัวหนึ่งนะครับโอ้โห เอาละครับขึ้นมาแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยอะไร
หนักอีหยัง หนักนินจา
มาแล้วนะครับอีกหนึ่งนะครับโอ้โห มาอีกแล้วนะครับโอ้โหตัวนี้สวยนะครับปลานิลนะฮะโอ้โห
เก้า นี่ตัว นี่ตัวใหญ่ดิ
เอาละครับ
นี่แกได้เบิด
ขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
เออเจ็ดเส้นเลยบาทก็บ่หลายดอกเจ็ดเส้น
ขึ้นมาแล้วเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่น้องจากปลานิลโอ้โห ไซส์สวยนะครับ เช่นนี้สี่ตัวนะครับโอ้โห เอาขึ้นมาแล้วงึกงัก
มาทายแหพี่เนี่ย
งึกงักงึก
งัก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 ขึ้นนี่
งึก โอ้ยโยอ่า ได้มาแล้วโอ้ยเที่ยวนี้หลายตัวครับ อ่าข้างบนอีกตัวหนึ่ง อ่าปลานิลนะครับ
บาทละว่าหลายเราก็บาทละซ้ำนี่ละ
โอ้เที่ยวนี้ก็ โอ้หลายตัวนะครับโอ้โห
ปวดอยู่
ปลานิลนะครับ <laughs> อ่า ดูบรรยากาศรอบๆนะครับคนละห้าไร่ <laughs> วันนี้ อ่าหมานอยู่หมานอยู่ เที่ยวนี้เข้ามาตัวหนึ่งนะครับโอ้โห อ่าใสสวยอยู่ปลานิลนะครับ เที่ยวนี้เที่ยวนี้ เจอกี่ตัวเที่ยวนี้
เที่ยวนี้ได้สองตัว
โอ้โหเช่นเคยนะ
ก็ดินแดง
ปลานิล มาอีกแล้ว อ๋อตัวนี้สวยอยู่
นั่นแหละตำกึกกึกปลาอะไรหลอดให้มันไปสมบเรียนเฟี้ยแหบ่ เรียนส่ง
โอ้โหเที่ยวนี้โอ้โห แห่มานตัวนี่นะ
บ่ฝาดจะเกียร์ได้ละ
โอ้ โห อ่า เอ็กสี่เนี่ยแม่ เอาละผืนนี้เก้าเซนนะครับ เราลงมาสองผืนมีเจ็ดเซนหนึ่งผืนกับเก้าเซน เก้าเซนเป็นยังไง ฮึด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  ตึง บัว โอ้โหเข้าตัวหนึ่งนะครับโอ้โห อ่า
ก็สวยๆงามๆนี่แหละครับ
อ่า ก็ยังชวน
หมุนตรงไหนผู้บาท
อ่าปลานิลเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเอาเรามาใกล้ฝั่งนะ
โอ้ยสับเก่าเส้นเฉพาะมันดินดีละ
ส่วนแหฝั่งก็ลงไปดูลงไปดูนะครับไปคำดูสิ อ่า เรียบร้อย เซียนโอก็ได้หลายตัวอยู่นะครับโอ
เจ้าขึ้นอยากรอดวะ
้
ฮะ บ่บ่ได้เอาเสีย
อ่าได้หลายตัวอยู่
เจ็ดเส้นหนึ่งพอดี
ครับอ๋อปลาน้อยก็ได้ขึ้นมานะครับ
เออ ยางนี้มันกินดีได้ปะนิด แหกมันปะนิดบ้านบักยานี่แค่ได้กินย่อมแล้วเนาะเจ้าไก่ว่าพูดแล้วเนาะ
ปลานิลนะครับ
แก่ ช่วงไม่ซื่อ แย่มันสั่นลงสิ ๆเออ
เที่ยวนี้สามตัวนะครับ โอ้ โพโวเลย อ่า งาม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 
พอได้ปวดอยู่
เที่ยวนี้ เอาละครับ
เห็นบ่เนี่ยโอ้
ราตรีนี้อีกยาวนาน
โอ้ปลาพันปลา
เข้าหลายตัวเลยนะครับเที่ยวนี้ มาลุ้น เที่ยวนี้
แฮ่
จะเจอดีหรือเปล่า อ๋อเซียนกดเอาขึ้นมาตัวใหญ่เลยนะครับปลานิลโอ้โห เซียนกดบ้านไผ่นะครับเซียนกดบัตรสองร้อยนะครับ
ลงไปสำรวจบางดูถ้ามันแลนโคกคากโคกคาก
อ่า
อังเกียวว่าต่ำเนี่ยมันนอนเด้ เออ เป็นสันคู่มันต้องเบี่ยงออกมาอีกหน่อยนึง
เซียนโอลงไปทำไมข้างล่าง
มีการถามกันว่ามันมันซูนไหมมันซูนไหมอะไรซูน
นะ
อะไรซูน
กำลังโยกกำลังโยก เที่ยวนี้จะเข้าหรือเปล่า
โอ้ผมอยู่น้ำลึกน้ำนอนเถียงเลยอยู่น้ำมันตื่นนี่แล้วปนี้ คนขึ้นอยู่แล้วแลนลี่ลงเถียงเนี่ย มันไม่ซูนยอกแล้วก็ไม่ซูนเนี่ย นี่วะมีตัววะ
เออไหมเฮ้ย
มีตัววะ เดี๋ยว แสดงว่ามีตัวอยู่ซ้ำของเก่า
เซนโอนะครับเซนโอ โอ้เซนโอได้หลายตัวนะครับ
สิบนะครับเป็นสิบ
อ่า
คิดตักคิดเนี่ยแท้
หรือเปล่า
อยู่ตลอด
ดูของเซียนเอ็มสิ
แสดงว่าทั้งนี้ว่า
เข้าหรือเปล่าเที่ยวนี้เข้าไหมโอ้โหโอ้โหหลายตัวโอ้โห
ว่าอยู่ว่าอยู่
อ่าเข้าอยู่นะครับอ่า
ก็พอได้ปลดอยู่
พอได้จับ ส่งลงไปเออเข้าไปนะครับ
ช่วงเขาประกวด
อ่า
ยิงไว้
รอลุ้นเซียนโอนะครับ เซียนโอเป็นยังไงบ้าง
ก็ว่าลงเรียนต่ำแก๊กเลยดิ
วันนี้ ก็ได้ลงมากลางสนามเช่นเคยนะครับ
ว่าทั่วอาจารย์กดมาสองสามหมดต้นไหม พูดละ
ฮึบฮึบ
พูดละเบิ่งอาจารย์กดเนี่ยพูดละบาทสองบาทสามพูดละสั้นอยู่พูดละ
ไหนดูสิ โอ้โห จานกดอยู่ไกลนะครับ ยังไงบ้างเซียนโอ
ลูกปลาพันปลา
เซียนเอ็มก็กำลังจะขึ้นอีกผืนหนึ่งนะฮะ เซียนโอก็กำลังจะขึ้นนะครับ
กัดใส่ก็ได้อยู่ เออโซ่โซ่
เซียนโอบอกว่ามันสะกิดอยู่นะครับ
เดี๋ยวปลาดุกจะโซ่ ปลาดุกตัวหนึ่งเลยบาทแรกเลยปลาดุกตัวหนึ่งปลานิ่ตัวหนึ่งอ่ะตัวอาจารย์กดนั่งกดงับงับเลย
นี่ นี่ เจอมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ อ่า
มันขุนขาวๆอย่างนี้บ่ไกลเราขึ้นมาเบียดขุนขาวมัน
ยวบยวบยวบ สวด
ตัวขางฟังก็เป็นหินก้อนโคโลกินดีดีดี
ยวบยวบยวบ เอาอันนี้
แกนอยู่ตัวนี้
นี้ก็บอกว่ามีอ่า
ปลาอยู่นี่ มีซูนอยู่
ขึ้นมาแล้วนะครับสอง
อ่าขึ้นมาแล้วหนึ่งหนัง
สองตัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจออีกไหม เจออีกไหมโอ
แง ง้ เหลืออยู่สอง
อ่าสามตัว อ่า ลุ้นผืนนี้ บัตรที่นี่
ว่าที่นี่
อ๋อ
นี่ต่ำอยู่โตหนึ่ง
จะมีกี่ตัว
ต่ำอยู่หนึ่งโต
ฮึบฮึบฮึบ สวด พวด เฮ้ย
โตหนึ่ง
โอ้โห
เขาเขาตะรุ่น
เข้าอยู่
เขาเขาตะรุ่นนี่แหละ
อ่า
เขาตะรุ่นเขาจนพันนี่แหละ
เข้าอยู่ จักซี่ได้ไหม ผ่านนะครับเที่ยวนี้ผ่านนะครับ อ้าวมาลุ้นอีกหนึ่งผืนนะครับ ลงมาดึงมาดึงมา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ฮึบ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 มา มาเรื่อยๆแล้วมาเรื่อยๆแล้ว
มีซูนมีซูน
อ่ามีขยับนะฮะมีขยับนะครับ
ซูนงอกแงกงอกแงก
มีลุ้นนะครับมีลุ้นนะฮะ อืม
แค่เต็มหนองอีก
อ่าโยกน้อยโยกน้อย
โอ้ได้ครับเดี๋ยวแค่เต็มหนอง แค่อีกถือ
อืม
คำจริงมันเป็นเป็น
เฮ้ย
เป็นหลุมเป็นหินตองหลองแหล่งนะ
เฮ้ย รู้สึกว่าหลายท่านก็เดินทางกลับแล้วนะครับ อาจจะเหลืออยู่
เบิ่งตะกดเบิ่งตะกดตัวละเฮ็ด
ไม่กี่แพนะฮะโอ้โห
เฮ็ดเฮ็ดเอ้ยสองสามตัวแล้ว
โอ้ โหโอ้โหเซียนกดเสื้อสีเขียวนะครับอยู่ไกลหน่อยโอ้โห
โอ้ไหลดีว่ะ
ได้อยู่นะครับ
เฮ้ยทำนั้นทำนั้นก็ถือจะไม่กด
นะ ขึ้นมาแล้ว
อ่ะโธ่ไหลวะโจไป
มาแล้ว กี่ตัวเชียว วืบ
ได้ล่ะขึ้นสู้อยู่ไปทางไหนล่ะ
วืด พุโอ้โหชนแพนะครับ
โอ้ยมีตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวนะครับโอ้ก็ยังสวยอยู่ อ่า ตัวเดียวก็โอเคอยู่นะครับ อ่ามาลุ้นผืนนี้ รู้สึกว่าจะมีสะกิดนะฮะ อ่า
หินน้ำนอตัวนี้นี่จะปลาหินตัวนี้ ถามว่าคือกักคือกักอยู่ เออเป็นหินเป็นหินจะไปคอยโยกของมันเรียนเขา เออ อันนี้ต่ำก็ต้องอยู่นี่ละบวกมันน่ะ
มาแล้ว ทางนี้น้ำจะตื้นหน่อย
ปล่อยมาอีกไหมเนี่ย
พอพี่
ปล่อยมาปล่อยมาปลามันตำอยู่ แต่มันเป็นหินน้ำหนอ
เฮ้ยเฮ้ย
สุดเลย
สุดแล้ว
แล้ว
อ่า อ๋อ โยกไปโยกไป โยกเข้าไปโยกเข้าไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋า <laughs> อ่า
ดึงไว้ให้สักหน่อยหน่อย
ดึงกลับใช่ไหม
งานดึงไว้ดึงไป
ฮึบฮึบ อ่า
สงสัยจะมีตัวอยู่นะรอบนี้นะ
อ่า ดึงกลับดึงกลับดึงกลับ ถอยหลังนะครับใส่เกียร์ถอยอยู่ เอาละ พอประมาณ
อีกสักหน่อยได้ไหม
อ่าถอยมาได้อยู่อ่า
โอ้มันหาเช็ดนี่ก็สิอาญากันละเว้ยดอกนี่
ถอย ถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆ
นะ พอแล้วครับพอแล้ว
อ้าว โยกแล้วโยกแล้ว
ทำปันปลาเลี้ยงกันล่ะ
อืม
ทำปันปลาเลี้ยงเหรอมันหาเช็ดนี่มึงเบิ่งว่าจืด
อืม มาลุ้นกันพี่น้องจ๋าจะได้กี่ตัวเที่ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตรียมตัวนับนะฮะพี่น้องจ๋า
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้กำลังหลอกล่อให้มันเข้าเผาอยู่
เฮ้ย อ่า โยกให้มันรวมให้ลูกแหมันขยับเข้ามา
มีเป็นก้อนหินด้วยครับ
อืม เอาละ รู้สึกเห็นอะไรอยู่ลำไรลำไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยกแล้วโยกแล้ว มีกี่ตัวมีกี่ตัว เอาละครับพี่น้อง
เจ๊สิถือม้วนวะ
กำลังจะลุ้นระทึกครับตอนนี้เอ้ย เจอแล้วตัวหนึ่งนะฮะ เฮ้ย
นับหน่อยนะฮะนับหน่อยนะฮะ
หนึ่งสองสามตัว
นับหน่อยนะฮะนับหน่อยนะฮะ
อ่าขึ้นมาแล้วสามแล้ว
นับหน่อยนะฮะนับหน่อยนะฮะ
สี่ตัวนะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห
ว่าหลายหรอก
ถึงว่าทำไมมัน สะกิดเยอะจัง เอาละครับพี่น้องจ๋าเที่ยวนี้นับไม่ได้
ดูเทสนี้นะครับเทสนี้หน่อยนะครับ
หลายตัวเลยครับโอ้ย
สามสิบไม่หลุดครับ
เอาละครับแหหมานเริ่มทำงานแล้วตอนนี้
เห็นไหมไว้กด
ตะกดมาทางนี้เลย อ้าวโอ้ย มันไปแอบอยู่แถวนี้นะฮะโอ้ หลายตัวอยู่นะครับโอ้
พ่อได้ยอง
อ่า อ่า
กันตำเลยดังเลยโอเคอยู่
อ่า หลายตัวอยู่ สำหรับวันนี้ความสนุกความมันก็จบสิ้นลงนะครับกับสนามนี้ทางทีมงานของเราก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ผลงาน โอ้โห พอได้อยู่นะครับ สำหรับผู้เดินทางกลับก็ให้กลับ
สองร้อย สามสิบบวก
ด้วยความปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ สนามหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ้านโคกล่าม ตำบล <coughs> ท่าวัด ตำบลท่าวัดอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ โอ้นี่ครับภาพรวมนะฮะ โอ้นี่ของเซียนเอ็มนะฮะ
ครับผม โอ้ผมเชี่ยนโอ้
กับตัวนี้ นี่ของเซียนโอโอ้โห
ใจเย็น
นะ
ปลาหลาย
โอ้ได้เยอะอยู่นะครับ
หลาย เอาไปตักน้ำมาใส่กัน
อ่า
ไปไว้ไหนดิ แข็งน้ำมันก่อน อันนี้ของใคร
เซียนเอ็มครับ
โอ้โห เอากระโปรงออกหน่อยครับ
โอ้โหเซียนเอ็ม
โอ้ยปลาดุกน้ำแค่
พอได้ปวดพอได้ปวด
เป็นตะนึ่งเนาะ
โอเคอยู่นะครับ
โอ้ปลาบัวก็ได้ ว้าย
โอ้ตัวนี้ย่างเกลือนะปลาดุก
ปลาไปเอาของตะบด
พี่ไอพี่ไอ
บาทสองร้อยค่ะ
นี่ของของโอ้ย
ไม่ลืนกันหรอก
มันเอาตัวน้อยตัวจี๊ดมันก็มาหมดนะคะ
โอ้
มาทอดไอ้เอียงก่อน
เสียโต
ครับ
ทอดกรอบอะไรไหม ใส่แป้งไว้กินกับแก้ม
พอได้อยู่นะครับวันนี้
โอ้ยเขาแหล่เอาแต่เนื้อบอกเอ็มแหล่ตะกี้มันเป็นบอกกะทิ
ไอ้ยังเนี่ยกระเทียมดองสิ
ตัวใหญ่ก็มีตัวใหญ่ก็สวยอยู่
แม่งเดียอยู่สิ
อัน
โอ้ เย็นตัวเนี่ย หอมเถอะวะ
เขา แหล่เอาแต่เนื้อนะมันมาชุบแต่แป้งทอดแป้งกับนี้ แซ่บเด้บอกเอ็มตะกี้มันบอกกะทินตัวหน่อยก็นี่อีกเนาะมุดโตสามนิ้วซ้ำนั่นน่ะแหล่เอาแต่เนื้อทอด
หยัง เนี่ย
อ่า
เออ
ครับของเซียนกดยังไม่ขึ้นนะครับ
ปลานิ้น เอาแต่เนื้อเราทอด มันอยาก โอ้
อ่า
ทอดทอดเราพัดพัดเป็นพัดนั่นก็ได้
ทีมงานของเรานะฮะ
พอได้ขายอยู่พอได้ขายอยู่ไหมค่ะ
แต่ว่าทอดกินก็ได้
อ่า
ขาย
อ่าโธ่
ก็เรื่องของ
อาจารย์กดโจมสองอ่ะ
เซียนกดนะครับ
เปลี่ยนฉายาไหมกดโจมสอง
โอ้โห กด
ลาเลย
เซียนกดบัตรสองร้อย
จะไปคนก็ยังทำเหนียวบ่รถ
เนี่ยอ่า อ่าบัตรแพสองร้อยนะครับ
เอาสาดไหม
วันนี้
สาดนี่ใส่
บัตรฝั่งร้อยหนึ่ง อ่าโอเคนะครับ
หาแต่บักซี่เส้นเลย
ตามเลยครับผม
เฮ้ย
เก้าเส้นกะขา
หาแต่บักซีเส้นขึ้นไป
เออเก้าเส้นกะ
อาจารย์กดโจมสอง
นี่ครับ โอ้โอเค
ให้รถไทยแน่ดีโม
เจ้
สามไม้ครับ
บอกเลยใครอยากสั่ง
สำหรับวันนี้ ทีมงานของพวกเรา
เอาเจ๊ของ
ก็จะได้กลับนะฮะ
เดี๋ยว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 
เทเลยเทเลยกันแล้ว
อ่า
โอเคนะ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมทุกท่านเลยนะครับ
หมดเลย โอ้ยเพิ่งออกมาเลยเอ็ม ยังเห็ดคือมันนั่นบ่แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจากเซียนแหอีสานบ้านไผ่นะครับ
บ่แม่นเจ้าเสียไปลวด ได้แปบทั้งทีละมันออก
สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
ผมเบิดเลย เอาไปเลัย
บ